แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำในภาษาไทยสำหรับหัวข้อ รถไฟ Bangkok Cloudliner ลบสองพันยี่สิบห้า โดยไม่มีหัวข้อหรือแบ่งย่อหน้า เหมาะสำหรับช่อง YouTube ภาษาไทย ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้หนึ่งในนวัตกรรมที่น่าจับตามองที่สุดในระบบรางของประเทศไทย ก็คือการมาถึงของรถไฟรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Bangkok Cloudliner ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงภายในเมืองที่ออกแบบมาเพื่อให้บริการการเดินทางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยเน้นความทันสมัยรวดเร็วและมีความหรูหราสะดวกสบายในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย รถไฟ Bangkok Cloudliner ได้รับการพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทเอกชนชั้นนำของไทยกับพันธมิตรเทคโนโลยีจากต่างประเทศ โดยมุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานสะอาด มีระบบควบคุมแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ไม่มีคนขับและสามารถวิ่งได้โดยไม่ต้องหยุดรอที่สัญญาณจราจรแบบรถไฟทั่วไป ตัวรถมีดีไซน์ล้ำสมัยคล้ายกับยานอวกาศ มีรูปทรงโค้งมนเน้นความลื่นไหลทางอากาศเพื่อลดแรงต้านลมในการวิ่งด้วยความเร็วสูง เสียงรบกวนน้อยมากแม้ขณะเร่งความเร็วเต็มที่ Bangkok Cloudliner ถูกออกแบบให้มีทั้งขบวนสั้นและขบวนยาว ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของวันและความหนาแน่นของผู้โดยสาร ภายในขบวนรถจะมีทั้งโซนนั่งแบบปกติ โซนพรีเมียมและโซนสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการประสบการณ์พิเศษโดยเฉพาะ ภายในรถใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งกว้างขวางมีที่วางขาอย่างเพียงพอพร้อมจอแสดงผลส่วนตัวในแต่ละที่นั่ง ระบบไฟเลดที่เปลี่ยนสีได้ตามช่วงเวลาของวันเพื่อช่วยลดความเครียดขณะเดินทาง และมีระบบกรองอากาศอัจฉริยะที่ทำให้อากาศภายในรถสะอาดตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีโซนคาเฟ่ภายในขบวนรถที่เสิร์ฟเครื่องดื่มและของว่างสไตล์ฟิวชั่นไทยโมเดิร์น และยังสามารถจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันดิจิทัลได้อย่างสะดวก จุดเด่นของระบบ Cloudliner ก็คือเทคโนโลยี Sky Glide Track ซึ่งเป็นระบบรางแบบยกสูงที่ทำให้ขบวนรถวิ่งลอยอยู่เหนือถนนทั่วไป ไม่ต้องเบียดกับรถยนต์หรือรอการจราจรอีกต่อไป ระบบนี้ใช้รางพิเศษที่ลดแรงสั่นสะเทือนขณะวิ่ง ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในอากาศ การเคลื่อนไหวของรถนุ่มนวลไม่สะดุดไม่กระแทกแม้ขณะเข้าโค้งหรือหยุดจอดที่สถานี Cloudliner ให้บริการเชื่อมต่อกับสถานีสำคัญทั่วกรุงเทพมหานคร ทั้งในเขตศูนย์กลางธุรกิจย่านที่อยู่อาศัยไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยวหลักเช่นสยามแบริ่งบางนาสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิ โดยมีสถานีปลายทางที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบรถไฟความเร็วสูงไทยจีน และรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ได้อย่างไร้รอยต่อความถี่ในการให้บริการอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีต่อขบวนในชั่วโมงเร่งด่วนและ ห้า นาทีต่อขบวนในช่วงเวลาปกติซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในบรรดาระบบขนส่งสาธารณะของไทยในปัจจุบัน นอกจากความเร็วและความหรูหราแล้ว ระบบ Cloudliner ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในระดับสูง ด้วยระบบ เอ ไอ ที่สามารถตรวจจับสิ่งผิดปกติได้ทันที ทั้งภายในและภายนอกขบวนรถกล้องวงจรปิดมีการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้โดยสารเพื่อลดความเสี่ยงด้านอาชญากรรม และยังสามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออัตโนมัติไปยังศูนย์ควบคุมหากเกิดเหตุฉุกเฉินทุกประเภท นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถหยุดรถได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยแม้ในกรณีฉุกเฉิน สิ่งที่ทำให้ Cloudliner เป็นที่น่าตื่นเต้นยิ่งไปกว่านั้นก็คือระบบการจองและเข้าถึงที่ล้ำสมัย ผู้โดยสารสามารถใช้สมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวในการจองที่นั่ง ตรวจสอบเวลาเดินรถดูแผนที่สถานี หรือแม้กระทั่งเรียกรถรับส่งจากบ้านมายังสถานีผ่านแอปพลิเคชัน Cloudliner Travel Application นี้ยังมีระบบสะสมแต้มสำหรับผู้ใช้งานประจำ สามารถนำไปแลกของรางวัลหรืออัปเกรดเป็นที่นั่งพรีเมียมได้อีกด้วย ค่าบริการของ Cloudliner นั้นมีความยืดหยุ่นตามระยะทางและมีแพ็กเกจรายเดือนสำหรับผู้ที่เดินทางเป็นประจำ ซึ่งช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในเมืองและต้องเดินทางทุกวัน นอกจากนี้ยังมีส่วนลดพิเศษสำหรับนักเรียน นักศึกษาผู้สูงอายุและผู้พิการโดยใช้ระบบบัตรประจำตัวประชาชนดิจิทัลในการยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิพิเศษโดยอัตโนมัติ หลายคนมองว่า Cloudliner คืออนาคตของระบบขนส่งมวลชนในประเทศไทย เพราะเป็นตัวอย่างขององค์การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเข้ากับชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ทั้งยังส่งเสริมการลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว ลดมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร ซึ่งเผชิญกับปัญหารถติดมายาวนาน Cloudliner จึงไม่ใช่แค่รถไฟแต่คือสัญลักษณ์ของเมืองอัจฉริยะที่กำลังจะกลายเป็นจริงในประเทศไทย ปัจจุบันขบวนรถ Cloudliner ได้เริ่มให้บริการในบางเส้นทางแล้ว และคาดว่าจะขยายครบทุกเส้นทางหลักภายในปลายปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีแผนที่จะเชื่อมต่อถึงจังหวัดรอบนอก เช่น นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และนครปฐมในระยะถัดไปด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และการตอบรับอย่างดีจากประชาชน ทำให้ Cloudliner กำลังกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของวงการรถไฟในประเทศไทย หากคุณยังไม่เคยสัมผัสประสบการณ์การเดินทางด้วยรถไฟแห่งอนาคต Cloudliner อย่ารอช้าลองเปิดใจใช้บริการดูสักครั้งแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Cloudliner ไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคือ ความฝันที่วิ่งอยู่บนฟ้า หากต้องการให้ปรับให้เข้ากับสไตล์พูดคุย หรือใส่มุกตลกเล็กน้อยตามสไตล์ช่องของคุณ บอกได้นะครับ